วันนี้ จะจะนำเรื่องที่สารสิทธิ์ได้ถามถึงการ ปฏิบัติ สมถะวิปัสสนาเบื้องต้น แล้วก็ สมเด็จหลวงพ่อโตพรหมรังษีท่านก็ได้อธิบายอย่างแจ่มแจ้งทีเดียว แล้วก็มีไต่ถามกัน ถึงเรื่องต่างๆต่อไปอีกเพราะนั้นก็เรื่องนี้ถ้า ท่านได้ฟังแล้วท่านรู้สึกว่าจะได้ความรู้อย่างดียิ่งโดยเฉพาะผู้ที่กำลังปฏิบัติในเรื่องนี้อยู่เพราะนั้นก็ขอให้ท่านได้ สดับรับฟังต่อไปนะครับ
รูปนี้ชื่อว่าในสุทินนิวัฒนะ ในฐานะที่เกิดเป็นคนไทยบ้านไทยเมืองไทยและได้นับถือพุทธศาสนา มาโดยระดับ ตัวเองได้บวช ตัวเองบวชลูกบวช หลานหลายๆคน และในโอกาสนั้นเองได้ศึกษาประวัติของเกจิอาจารย์ต่างๆผู้ซึ่ง ทรงคุณในทาง วิทยาคม ทรงคุณในทางธรรมะ ทรงคุณในทาง สมถะกรรมฐานทรงคุณในวิปัสสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชื่อเสียงและบารมีของ หลวงพ่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนั้นเป็นที่เคารพนับถือของ ปวงชนทั้งในกรุงเทพ ธนบุรีและหัวเมืองต่างๆผู้ที่หนักมือทางอิทธิฤทธิ์ ก็นิยม รูปของสมเด็จ พุทธาจารย์โตนี้ไปเคารพบูชาแฝงตัวติดตัว รวมทั้งรูปนี้ด้วย และต่อมาก็ได้ มีผู้สร้าง รูปของพ่อขึ้นไว้เป็นรูป บูชาก็ได้ไปบูชาด้วยและติดตัวด้วยโดยเหตุนี้บารมีและชื่อเสียงพระคุณของหลวงพ่อจึงเกตก้องไป โดยทั่วไป ทีนี้ ในฐานะที่ลูกออกจากราชการมาแล้ว สามปี ก็ได้ตั้งอธิษฐานจิตไว้ว่า เมื่อออกราชการแล้วในตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ตั้งอธิษฐานจิตไว้ว่าเงินสะสมที่รัฐบาลจ่ายให้เป็นเงินสี่หมื่นเศษนั้นส่วนหนึ่งจะสร้างพุทธจะสร้างพระประธานไว้สืบพุทธศาสนาอีกส่วนหนึ่งจะซื้อรถยนต์ส่วนตัวใช้ ก็ได้สร้างพระประธานเสร็จแล้วไว้เป็นพระประธานในโบสถ์วัดเสม็ดเหนืออำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา และอีกส่วนหนึ่งก็ได้ซื้อรถยนต์ใช้สมความปรารถนาเพราะออกการแล้วก็ทางการไม่ได้ให้รถยนต์ใช้ และประการที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในระหว่างที่ดำรงชีวิตเป็นมนุษย์อยู่นี้ ก็ได้พบทั้งทุกข์สุขเวทนาทุกขเวทนาเป็นอย่างยิ่ง จึงตั้งฐานจิตไว้ว่า เมื่อออกเหตุการณ์แล้วก็จะได้เรียน อภิธรรม ซึ่งเป็นธรรมะชั้นสูงธรรมะล้วนๆก็ได้พอออกเหตุการณ์วันที่หนึ่งตุลาก็ไปเรียนที่หนึ่งตุลาที่วัดมหาธาตุวัดโพ สมความปรารถนา ในการนี้เมื่อเรียนในทาง ทฤษฎีหรือในทางปรัชญา หลักคำสั่งสอนพระเจ้าแล้ว ก็จะต้องนำไปทางปฏิบัติด้วยในโอกาสที่ชื่อเสียงของหลวงพ่อนี้เป็นที่เคารพนับถือวงชนที่นับถือศาสนาพุทธ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนี้ย่อมเป็นที่เคารพนับถือลูกจึงในฐานะที่เรียนในทางทฤษฎีในทางสั่งสอนในทางธรรมะแล้วแต่ภาคปฏิบัติยังไม่ได้ทำและได้สร้าง ได้สร้าง สถานปฏิบัติที่อ้อมน้อยในมูลนิธิของอภิธรรมมูลนิธิหนึ่งหลัง เป็นจำนวนเงิน แปดพัน บาท และได้ไปนั่งวิปัสสนาหนึ่งคืนและต่อไปก็จะนั่งทีนี้การนั่งนี้ก็ใครจะทูลถามหลวงพ่อว่า ในการที่จะเข้าปฏิบัติในสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดีจะควรบำเพ็ญปฏิบัติอย่างไรบ้างของพ่อได้กล่าวให้เป็นประโยชน์ต่อ ชาวพุทธที่มาณที่นี้รวมทั้งลูกด้วย
เจริญพร วันนี้ อาตมา ก็ได้มาเจอ นักปรัชญาแห่งการ สัตยายทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรม ทีนี้ในภาวะแห่งการในการที่จะปฏิบัติตนตามหลักของการดำเนินตามของวิปัสสนากรรมฐานนั้น ในจุดสำคัญในจุดหนึ่งขั้นแรกในการปฏิบัติตนนั้น เราจะต้องวางหมดในหลักของการของคำว่าวิชาในตำราทั้งสิ้น เพราะอะไรเราอาตมาจึงเทศเช่นนี้ เพราะว่า ในหลักแห่งการศึกษาของ พุทธพจน์ในพระไตรปิฎกนั้นทั้งอภิธรรมปิฎกก็ดีปริยัติก็ดีปริเฉทก็ดีในหลักเหล่านี้เป็นแนวพื้นฐานแห่งการรวบรวมของอรรถกถาจารย์ก็ดีฎีกาจารย์ต่อมาก็ดีนี่คือเป็นการทฤษฎีในการให้เราเรียนรู้ว่าการเป็นมาของศาสนาพุทธนั้นเป็นอย่างไร ทีนี้ในสภาพการหลักแห่งความจริงของการสอนขององค์สมณโคดมนั้นก็คือสอนให้เราปฏิบัติตนให้รู้จักตนและให้ค้นตนและให้เหนือตน เมื่อภาวะการแห่งการที่จะให้รู้ตนให้เหนือตนให้พบตนให้พ้นตนนั้นจะต้องเริ่มด้วยในหลักแห่งการของการเข้าสู่ถึงสัจจะแห่งอริยสัจสี่ ภาวะการแห่งอริยสัจสี่นั้นแหละว่ามนุษย์เรานี้เกิดมาเพราะอะไรอะไรจึงทำให้เกิดเกิดมาแล้วต้องมาทำอะไรในอนาคตการต่อไปจะเป็นยังไงตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนนี่คือภาวะการแห่งการสืบต่อของในหลักของคำว่าทางปฏิบัติของจิตของผู้ที่บัวปานเป็นลูกโซ่ในภาวะการนี้เลย ในฐานะที่อาตมาได้ตรวจเรา ว่าเรานี้ มีความฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสาเพียงพอก็คือเป็นบุคคลที่ตลอดเวลาเห็นการเกิดเป็นคนไม่มีการทรยศต่อสัจจะของตนง่ายๆ และในประการที่สองก็คือนับถืออาตมาอย่างจริงใจอ่า นี่ไอ้โตวัดระฆังพูดนะมันก็ต้องมีทั้งตลกมีทั้งโวหารนะ นะทีนี้ในสภาพการในหลัก ในการปฏิบัติในเรื่องนี้ ในขั้นแรกอาตมาอยากจะให้เราวางหมดทุกตำรา ทีนี้ในภาวะการวางหมดทุกตำราเราก็คือการที่จะเข้าในจุดของวิปัสสนาหรือกรรมฐานในการใช้พุทโธเป็นอารมณ์ก็ดีสัมมาอรหังที่เขาตั้งกันก็ดีหรืออะไรหันซ้ายหันขวาก็แล้วแต่เขา ทีนี้ในภาวะการก่อนนี้ เราจะต้องหนึ่ง ชำระ กายทั้งใจให้สะอาดปกป้องคน เมื่อภาวะการปกป้องเพียงพอเราใส่ ได้ทำวิธีการแห่งการสวดมนต์บทสวดมนต์ที่อาตมาไว้ที่นี่ก็มีถ้าจะปฏิบัติตามแนวนี้ก็ขอกับเขา ทีนี้ในพระกรรมการทั้งหลายเมื่อสุดเสร็จ จุดสำคัญก็คือแผ่เมตตาเป็นหลัก ให้เป็นจิตใจเราอ่อนโยนต่อสรรพวิญญาณทั้งหลาย เมื่อจุดนี้เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งหลับตาเมื่อจิตเรายังวอกแวก ก็คือใช้ในการลืมตาเพ่งสิ่งไรสิ่งหนึ่งเป็นสรณะในการบังคับจิตก่อน เมื่อภาวะการแห่งการเพ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นสรณะในการบังคับจิตแล้วไซเมื่อรู้ว่าภาวะจิตนี้จะเข้าสู่กันนิ่ง เข้าสู่กันนิ่งนี้แหละค่อยดับตา แต่ต้องจำเอาไว้ว่าในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นไม่ใช่รับทั้งตาเนื้อและตาใน ตานอกเราแค่แค่หลับแต่ลืมตาอยู่ตาใน ภาวะการแห่งการลืมตาอยู่ตาในเรื่อย จงทำตนให้ใช้อะไรเป็นสรณะควบคุมตามภาวะกันในอารมณ์นั้นๆก่อนไปเรื่อยๆแล้วค่อยปฏิบัติขั้นต่อไปนี่คือการสอนของอาตมาที่ง่ายก็คือเมื่อเริ่มเรียนชั้นกอไก่ก็อย่าเพิ่งไปรู้เรื่องขอไข่แล้วมันจะทำให้จิตมันฟุ้งเพราะฉะนั้นในแนวการปฏิบัติขั้นแรกก็มีแค่นี้แหละเข้าใจหรือไม่
อาจารย์ผมซ้อมกับพวกญาติโยมอีกครั้งหนึ่งพ่อคอยฟังว่าจะถูกไหมฮะ เมื่อได้ถามหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อบอกว่า ในเบื้องต้นหรือในขั้นแรกหรือขั้นกอไก่นี้ท่านบอกให้ชำระกายใจให้สะอาด คืออาบน้ำแต่งตัวสะอาดนี่ภายนอกส่วนภายในนั้นต้องมีสัจจะมีศีลมีธรรมในประการที่สองไหว้สวดมนต์ไหว้พระและผมเข้าใจว่าไหว้อย่างน้อยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณในประการที่สาม ก็ให้ เพ่งโดยภาวนาอาจจะโบราณนั้นเรียกว่าพุทโธพุทโธหาใจลมเข้าออกพุท ออกโธเข้า ทำนองนี้เป็นหงทองหรือแล้วว่า หรือว่าสัมมาอรหังหรือยุบหนอพองหนออะไรที่ท่านว่าขณะนี้เขามีเกจิอาจารย์สอนกันอย่างนี้แล้วก็เมื่อภาวนาเช่นว่านี้แล้วก็ ให้เพ่งกำหนดอารมณ์ ที่ที่อาจจะมุ่งทางกสิณหรือในกรรมฐานสี่สิบอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ท่านในชั้นนี้ท่านบอกเพ่งกอไก่เอาแค่นี้ก่อน ส่วนต่อไปผู้สนใจก็ฟังจากท่านแล้วผมจะถาม ในขั้นต่อไปนี่ ทีนี้ เรียนหลวงพ่อว่าที่ผมสนใจนั้นน่ะคือว่าจิตใจของมนุษย์เรานี้ มันบอกว่าเหมือนลิงไม่อยู่กับที่ ดังนั้นเราจะทำให้จิตมันนิ่งสงบคือว่าให้มีสมาธิ คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่อาจารย์ปัจจุบันนี้บอกว่า เวลาเข้าวิปัสสนานั้นน่ะ ไม่ต้องเข้าสมาธิก็ได้ให้เข้าไปพร้อมกัน ลูกก็ยังสงสัยอยู่เพราะเฉพาะยิ่งลูกนี่มันมีภาระมากทั้งส่วนตัวและอื่นๆอีกเยอะมันมากเพราะฉะนั้นจิตมันไม่สงบก็อยากจะว่าให้ทำกรรมฐานเป็นสมาธิซะก่อนแล้วจึงจะผ่านไปวิปัสสนาซึ่งกำหนดเรื่องรูปเรื่องนามขอประทานโอกาสหลวงพ่อได้อธิบาย
คือมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า เรียนไม่ถึงอ่านไม่แท้ท่องไม่จำนักอวดดี เพราะอะไรเราเพราะว่าในหลักแห่งการปฏิบัติ ตัดแล้วไซ เราควรจะพิจารณาเหตุและผลในสิ่งการเป็นอยู่ของปัจจุบันของการเกิดเป็นคนก่อนว่า ภาวะการนั้นแหละเมื่อจิตวิญญาณนั้นมีการพัวพันกับมนุษย์ที่มีการพัวพันกับเราที่จะมาเป็นบิดามารดาในปัจจุบันชาตินั้น เมื่อภาวะการวิญญาณนั้นแหละไร่ทำการปฏิสนธิในครรภ์ของบิดามารดาที่เป็นกรรมในปัจจุบัน อันนี้ทำไมอาตมาจึงบอกว่าบิดาทั้งมารดาแล้วมันไปปฏิสนธิยังไงนี่เป็นสิ่งลึกซึ้งของธรรมะว่าเราจะต้องปฏิสนธิที่บิดาก่อนแล้วค่อยถ่ายมาเข้าสู่มารดาแล้วค่อยฟักเป็นตัวตนในครรภ์ดังของมารดาจึงเกิดมาเป็นคน เมื่อภาวะท้องนั้นจะต้องอุ้มเจ็ดถึงแปด แปดถึงเก้าอย่างเดิมที่สุดก็เจ็ดเดือนออกคลอด ภาวะการคลอดออกมาแล้วสายจะต้องค่อยๆบำรุงด้วยเลือดของมารดาจนกว่าตนจะเติบโตขึ้นมาเมื่ออายุถึงราวสามขวบนั้นแหละเริ่มที่จะถูกกระแสของกามในปัจจุบันก็คือในการเป็นมนุษย์เห็นการพืชพันธุ์ในปัจจุบันชาติเห็นเกิดเป็นคนนี้เข้ามาแทรกให้รู้จักคำว่าจำขึ้นมา ถึงอายุหกขวบเจ็ดขวบเคยมาเริ่มเริ่มในการเห็นการรู้จักคำว่าคิดแต่ยังไม่เข้าใจซึ้งถึงคำว่าคิดเป็นยังไงจนกว่าอายุนั้นจะถึงสิบกว่าขวบได้จำได้คิดได้ตึกได้ตรงขึ้นมานี่คือสภาพการการเป็นอยู่ของการเป็นคนและในภาวะการในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น เรา จะไปฝืนธรรมชาติจะเดินเร็วกว่าหลักขององค์สมณโคดมวางไว้หรือนี่คือเป็นสิ่งที่อาตมาได้ยินแล้วสังเวชว่าจำไม่จึงทำให้พุทธพจน์ขององค์สมณโคดมจึงถึงยุคนี้ผู้ปฏิบัติจึงบอกว่าทำเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างที่องค์สมณโคดมว่าไว้ในหลักของการถึงอนุสติฌานก็ดีในหลักของการรับรู้แห่งการฝึกตนรู้เจโตปริยญาณก็ดีในการถึงขานข่ายของครูนูปาจารย์ก็ดีในหลักเหล่านี้เป็นไปได้ในการติดต่อกับเทพและพรหมทั้งนั้นแต่มนุษย์ในยุคนี้ไม่ปฏิบัติจริงๆจึงรู้ไม่ซึ้งเขาเรียกว่าอ่านตำราสองเล่มก็จะเป็นอาจารย์อาจารย์ในยุคปัจจุบันก็มากกว่าขอทาน ทีนี้ในภาวะการในการปฏิบัตินั้นแหละเมื่อมาพบอาตมาเราไซ ก็อาตมาว่าให้ทำตามหลักแห่งการสมถะกัน จึงให้มีสมาธิแน่วแน่สมาธิแน่วแน่แล้วไซขึ้นสู่วิปัสสนาเมื่อนั้นเราจะพบสัจจะอันแท้จริงของรูปและนาม เข้าใจ
เข้าใจครับแต่ผมก็ปรารถนาอย่างนั้นเพราะรู้สึกตัวว่าที่มีธุระการงานและมี กิเลส ต่างๆที่เหนี่ยวรั้งหน้าหลังอยู่จึงทำให้จิตเราไม่สงบดังนั้นก็ตั้งปรารถนาไว้ว่าจะเรียนสมถกรรมฐานซะก่อนให้มีความสงบมีสมาธิแล้วจึงจะไปสู่วิปัสสนา ลูกก็เรียนหลวงพ่ออย่างนี้แล้วหลวงพ่อก็ยืนหลวงพ่อก็รับรองแล้วหลวงพ่อก็รับรองถ้าหากว่าจะทำไปพร้อมกันรู้สึกว่าเดินช้าและไม่ได้ผล
เดินช้าแล้ว
แต่เวลานี้อาจารย์เขาบอกอย่างนั้นและทำนองเดียวกันเขาบอกว่า เวลาพิจารณากรรมฐานก็ดีวิปัสสนาก็ดีให้ลืมตาแต่รูปเข้าใจโบราณนั้นให้หลับตาก่อนเพราะว่าไม่เห็นรูปไม่เห็นอะไรที่จะทำให้ฟุ้งซ่านทำให้วอกแวกเพราะนั้นถ้าหลับตาซะจนกว่าจิตสงบแล้วจึงจะไปสู่ สมถะและวิปัสสนาแต่ปัจจุบันนี้เขาลืมตาได้มีบางสำนัก <laughs> ลูกก็เลยเลยยังยังสงสัย
อันนี้แหละมันจึงทำให้คนใกล้ขาเพราะฉะนั้นปฏิบัติตามนี้แล้วเราเรียนกอเราก็พยายามบ่มกอให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยถามขอเดี๋ยวไปเรียนแบบไอ้สมัยนี้นะเรียนสองวันนึกใหญ่นึกใหญ่อะไร
ขอบพระคุณ
ไม่มีอะไร
มีท่านผู้ใดอาจจะผมในฐานะเป็นนักเรียนใหม่สักสองปีมานี่มาออกเหตุการณ์แล้วมีท่านที่ ทรงคุณวุฒิในทางพระสูตรก็ดีวินัยก็ดีไฟธรรมก็ดีขอเชิญถามได้นะผมถามอย่างนักเรียนผู้ใหญ่เหมือนกันมีอะไรถามได้นะภาคปฏิบัติตรงนี้จ้า
คุณเข้าใจค่ะ
นะ เราเพื่อให้โอกาสคนอื่นเดี๋ยวผมจะผูกขาดทุกคนเดียวมีไหมใครจะถามได้เชิญนะครับ เชิญนะฮะ ผมก็ถามว่าเรื่องสมถะกับวิปัสสนาได้ความรู้และสมปรารถนาที่ผมทำและถูกที่ท่านแนะด้วยถูกตรงกันตั้งปรารถนาและที่ท่านแนะตรงกันคือให้มีสมาธิซะก่อนแล้วจึงเรียนวิปัสสนาต่อไปพิจารณาเรื่องรูปรูปนามเรื่องกำหนดต่างๆนี่หลวงพ่อท่านว่าอย่างนี้ถูกว่า ต่อไปนี้นิมนต์หลวงพ่อให้คติธรรมแก่ลูกหลานเพื่อปฏิบัติให้ได้กุศลมหากุศล เป็นทุนสืบต่อไปครับ
ในการที่จะให้หลักของการเป็นอยู่คติธรรมของการเป็นมนุษย์นั้นแหละคือการเป็นมนุษย์นั้นเราจะต้องพิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีสิ่งร้ายในโลกนี้เป็นสิ่งเที่ยง เมื่อภาวะการไม่มีสิ่งร้ายเป็นสิ่งเที่ยงเราไซเมื่อรำรงชีพอยู่การเป็นคนให้สัมมาชีวะเรื่องตนชอบ เมื่อภาวะการเห็นสัมมาอาชีวะเรื่องตนชอบแล้วจงฝึกจิตให้จิตวิญญาณของตนแน่วแน่เพื่อในการไปใช้กรรมในปรภพ เพราะว่าท่านอย่าลืมมนุษย์ทุกคนตายแล้วต้องพบกันที่โลกวิญญาณตายแล้วไม่สูญสูญนั้นได้ศาสนาไม่อยู่อาตมาไม่มาเทศจงจำเอาไว้ในวิธีการทั้งหลาย ท่านอย่านึกว่าวัตถุในปัจจุบันนี้เก่า ทุกวันนี้เพียงแต่ท่านกำลังค้นเรียนของเก่าในอดีตเท่านั้น ในหลักแห่งการไปสู่จุดต่างๆนั้นจิตและวิญญาณไปเร็วกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นท่านมาพิจารณาตนดีกว่าทีนี้มาย้อนก้าวในปัญหาของคำว่าการจะฝึกวิปัสสนากรรมฐานนั้นแหละจะต้องวางตนซึ่งจากกิเลสในการติดต่อกับสังคมเรียกว่าถ้าเป็นข้าราชการเราไส้เขาเดี๋ยวมีเบี้ยหวัดของหลวงกินมันก็สบายใจได้แล้วเพราะว่าการในเรื่องทั้งหลายก็เรื่องของลูกหลานเป็นกรรมของเขาที่เขาจะต้องมาทำของเขาเพราะว่าต่างคนต่างมาใช้กรรมต่างคนต่างมาปฏิบัติตนเพื่อในการพ้นกฎแห่งวัฏสงสารเพราะฉะนั้นในหลักทั้งหลายว่าการเป็นคนก็คือพยายามทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนและแก่คนอื่นและแก่ในการวิญญาณและจิตวิญญาณเพื่อเป็นกุศลในการหลุดพ้นจากกฎวัฏฏะ คือในการ
หลวงพ่อพาลูกศิษย์
คือในหลักแห่งความจริง แก่เสียอาจารย์ สร้างพระก็ดี วิญญาณปลุกเสกก็ดีเพียงแต่เป็นการแผ่รัศมีคุ้มครองเราเป็นบางส่วนทุกอย่างในการเกิดเป็นคนเหล่านี้เราจะต้องเกิดมาใช้กรรมและปฏิบัติตนตามกรรมตามภาวะของเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้เรากำลังที่จะเข้ามาค้นตัวสัจจะของพุทธะกำลังที่จะเข้ามาค้นตัวรูปและนามเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะเบื้องต้นก็คือว่า พระรัตนตรัยนั้นอยู่กับใจพร้อมกับกายที่เราอยู่เรากำลังเดินตามรอยเป็นพุทธสาวกเรากำลังจะค้นหาสู่ประตูพระนิพพานนิพพานนั้นเปิดแสงจ้าอยู่คอยดับเหตุไฉนเราจึงจะแบกซากศพไว้อยู่กับตัวเราเพราะฉะนั้นจุดแรกก็คือวางในดักเห็นเครื่องรางของขลังเสีย เพราะว่าเรากำลังจะเดินไปสู่ในการหาตนรู้ตนเข้าใจตนเพราะฉะนั้นในการที่อาตมาสมัยมีสังขารสร้างพระก็ดีมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่สมัยนี้ที่อาตมาสร้างในการมาทำงานที่โลกวิญญาณตั้งสำนักปู่สุวรรณนี้ก็คือมนุษย์ ในยุคต่างๆก็ดีเขาเรียก มนุษย์ที่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นดอกบัวที่พ้นน้ำเราจะบานแล้วใสจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งยึดและสิ่งยึดอย่างยิ่งก็คือจะต้องมีองค์สมณโคดมรูปขององค์สมณโคดมและรูปของเกจิอาจารย์ที่ตนสักการะไว้ในตัวเป็นการอุ่นใจก็คือคุ้มครองตน ภาวะการนั้นราอาตมาได้ทำการปฏิสังขรณ์ในวัดระฆังก็ดีในวัดอินที่นั่นก็ดีอะไรก็ดีอาตมาก็คิดว่า เราจะเอาปัจจัยชาวบ้านมาสร้างนั้นแหละเมื่อเราไม่มีสิ่งระลึกให้เขาเขาก็ย่อมไม่รู้คุณค่าว่าในสิ่งนี้เขาได้ทำอาตมาก็ได้สร้างในสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งระลึกของเขาเพื่อในการว่าครั้งหนึ่งเขาก็ได้เคยร่วมทำบุญกับไอ้โตบ้าบ้าบอแห่งวัดระฆัง นะ เพราะเหตุไรอาตมาจึงใช้สรรพนามของอาตมาว่าบ้าบ้าบอนั้นแหละก็เพราะว่าถ้าอาตมาไม่บ้าไม่บอชื่อมันก็ไม่ดังนะ ทีนี้ในภาวะการทั้งหลายในจุดสำคัญตรงเขาจะว่าการที่เราจะทำตนเราจะปฏิบัติตนนั้นแหละเราต้องนึกตั้งเข็มทิศการดำรงอยู่ของชีวิตเป็นจุดใหญ่ว่าเรานี้จะเป็นอะไรต่อไปและเราจะตายในรูปใดคือในการแห่งการของกรรมในภาวะแห่งการสร้างกุศลเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่ทำอะไรสำเร็จ แม้แต่อาตมานี้ เมื่ออาตมามีสังขารอยู่ในวัดระฆัง อาตมามีกฎอยู่ว่า เช้า ตีห้า ไม่ว่า ฝนมันจะตกฟ้ามันจะร้อง อากาศมันจะหนาวอาตมาต้องตื่น ตื่นแน่นอนไม่มีการผัดเปลี่ยน ตื่นขึ้นมาถึงก็ต้องอาบน้ำอาบท่าชำระกายให้สะอาด เมื่อภาวะการถึงการชำระกายให้สะอาดนี้แหละแล้วก็ได้ทำการสวดมนต์เสร็จแล้วอาตมาต้องนั่ง สมถะสมถานวิปัสสนาหนึ่งชั่วโมง หกโมงอาตมาต้องออกบิณฑบาต ไม่ว่าทั้งวังหลวงเจ้ารอสีจะเอามาหรือเจ้าปิยะจะเอามามันเป็นเรื่องของเขาศรัทธามาแต่เราปฏิบัติตามรอยขององค์สมณโคดมเราไซเราจะต้องออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์เป็นจุดเด่น เมื่อบิณฑบาตเข้ามาแล้วเราก็อาหารตั้งไว้ ต่อมาลูกศิษย์ทั้งหลายที่อาตมาเลี้ยงอยู่มันเกิดเกี่ยงกันคนนี้ก็จะเป็นพี่เบิ่มคนนั้นก็จะเป็นพี่เบิ่มเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมามันไม่ยอมตักน้ำกันใส่ตุ่ม เมื่อไม่มีน้ำใส่ตุ่มทำยังไงอาตมาก็บอกว่า พ่อเจ้าประคุณทั้งหลายท่านนี้ลูกขุนลูกนายที่มาตักไอ้โตเลี้ยงเพราะฉะนั้นลูกขุนลูกนายทำงานไม่ได้ต้องไอ้โตตักน้ำให้อาบเอง หลังจากนั้นอาตมาบิณฑบาตกลับมาต้องตักน้ำหลายตุ่มให้กับพวกลูกศิษย์วัดอาบและพวกมนุษย์เรานี่มันก็แปลกมันก็บอกเออหลวงพ่อตักให้อาบมันก็ดีมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะ เพราะว่าการนั้นแหละเมื่อตักน้ำเสร็จแล้วก็ฉันเช้า ปกติอาตมาฉันมื้อเดียว นอกจากบางครั้งเขานิมนต์เสียไม่ได้จึงเป็นฉันสองมื้อ สภาวะการฉันเสร็จ สี่โมงเช้าถึง เที่ยง คนจะนิมนต์อาตมาไปเทศมันจะต้องจงล่วงหน้า ไม่จงล่วงหน้าปิดประตูเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเข้ามาไม่ได้ ก็คือ ดูตำราแต่งตำราบางทีก็กดพระไปลง บ่ายโมงออกรับแขก สามโมงไม่ว่าจะเป็นใครอาตมาไล่ออกจากกุฏิหมดถึงเวลาจำวัดในการนั่งวิปัสสนา เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติกรรมฐานนั้นแหละจุดสำคัญจงจำคำพูดของอาตมาหรือว่าจำคำพูดของพ่อไว้ว่า เราจะปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นตนเพราะฉะนั้นเราต้องมีสัจจะเพื่อตนไม่มีการเห็นแก่หน้าใครที่จะมานั่งคุยในกุฏิที่เราจะปฏิบัติเข้าใจไหม
เข้าใจ ก็ถือเป็นพระคุณที่หลวงพ่อได้เล่า ชีวประวัติและการประพฤติปฏิบัติของหลวงพ่อตลอด อายุการของหลวงพ่อและได้สร้างอนุสรณ์ให้ลูกเหลนหลานที่ได้เคารพบูชาอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งกำลังค้นหาของเก่าสมัยหลวงพ่อสร้างเมื่อสมัยนั้นไม่ได้หรือมีน้อยคนอื่นก็สร้างแทนขึ้นมาก็เพื่อในฐานะที่ ผู้ที่รู้ธรรมะยิ่งหย่อนกว่ากันเช่นพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าดอกบัวที่จะเกิดในน้ำนั้นย่อมมีอยู่สี่สถาน เพราะฉะนั้นพวกที่อยู่ในชั้นล่างยังไม่โผล่จากน้ำมาก็ย่อมแสวงหาในทางชั้นต่ำคือว่ามีรูปของพระพุทธเจ้าเอาไว้เป็นอนุสรณ์ที่ลึกคุ้มกันโดยถือเป็นรัตนตรัยส่วนหนึ่งดังที่หลวงพ่อได้เริ่มสร้างเป็นอนุสรณ์ให้ลูกหลานมานั้นดังนั้นด้วยเหตุนี้ คนที่ยังเรียนชั้นต่ำยังไม่พยายามที่จะปัดกิเลสที่จะกำจัดกิเลสสละกิเลสต่างๆให้มันเบาบางไปก็ย่อมยึดมั่นเช่นนี้ส่วนที่พยายามละละละเพื่อไปสู่ในชาติต่างๆจนกระทั่งได้พุทธภูมิก็ดี ได้ เทวภูมิก็ดี พรหมภูมิก็ดีก็นั่นก็ไปเป็นชั้นๆที่เหนือน้ำมาดังนั้นคนที่ยังมีกิเลสเหนี่ยวรั้งและยังมุ่ง มุ่งให้พระพุทธเจ้ารูปของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นถูอยู่นี้เป็นที่เคารพบูชาก็มีอยู่จำนวนมากทั้งไทยและเทศดังนั้นเขาจึงขอบารมีของหลวงพ่อช่วยในโอกาสอันควรรวมทั้งน้ำพุทธมนต์ต่างๆที่หลวงพ่อได้ประทานให้นั้นด้วยในโอกาสหน้าซึ่งหวังว่าหลวงพ่อก็จะได้ประทานโอกาสให้ลูกหลาน ชื่นบานดังที่บารมีหลวงพ่อเมื่อยังมีชีวิตอยู่บัดนี้ได้มาพบในโอกาสที่วิญญาณพ่อเสด็จมาประทับในร่างทรงนี้เป็นมหากุศลของลูกหลานจึงขอประทานโอกาสประทานอนุญาตในโอกาสต่อๆไปรวมทั้งวันนี้ส่วนผู้ใดที่ที่จะรบกวนทางพ่อจะประทานอนุญาตถ้าพ่อจะเหน็ดเหนื่อยก็ไม่รบกวนขอประทานโอกาส
คืออาตมานะ มันถ้าเจอคนชอบพูดแล้วมันชอบพูด เออ
ลูกก็เป็นเจ้าเมืองเป็นนายอำเภอเป็นปลัดเมืองเป็น
เออ เออ เออมันก็พูดไปเรื่อยแล้วก็พูดไปนี่
เมืองเป็น เทศาเป็นอะไรมาหลายหลายตำแหน่งก็เป็นนักพูด
นี่นี่พวกผมเขาก็มาตามหมดนี่ลูกศิษย์ทั้งนั้นเขาก็คอยอาตมาสอนเพราะว่าอาตมาวันนี้สอนอยู่ชั้นที่สี่เพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติกรรมฐานถึงจะเป็นฌานสี่หรือตติยาฌานสี่หรือว่าระหว่างสิ้นจากโลกมนุษย์ใน
เป็นนักพูดสมควร
จิตของตนมุ่งอยู่ในรูปของรูปฌานสี่ก็ดีจะพบอาตมาที่ พรหมโลกชั้นที่สี่แล้วตอนนั้นเนี่ยกูจะแตะตูดพวกมึงไป